พาไปติดตามการเมืองฝรั่งเศสกับคุณกีติดิษฐ์ครับ
ประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้ฮอตสุดๆเลยนะครับ เพราะว่านอกจากชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้ว ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ ที่ฝรั่งเศสมีการเลือกตั้งสสทั้งสภา ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่ง พรรคของมาครงนั้นก็กวาดชัยชนะได้อย่างถล่มทลายครับ เพียงหนึ่งเดือนหลังจากเอมานูเอล มาครงก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสที่อายุน้อยที่สุด นับตั้งแต่นโปเลียน ล่าสุดครับพรรคลารีปูบลิกอองมาร์ชหรือว่า แอล อาร์ อี เอ็ม ของเขาที่เพิ่งตั้งได้แค่ปีเดียวก็ทำท่าว่าจะโค่นพรรคการเมืองหลักได้อีก ในศึกการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรอบแรกเมื่อวานนี้นะครับ โดยตัวเลขของกระทรวงมหาดไทยชี้ว่าพรรค แอล อาร์ อี เอ็ม และพรรคพันธมิตรน่าจะได้คะแนนเสียงรวมกัน สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพรรค Republicans หรือว่า แอล อาร์ ที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยม ที่เป็นพรรคการเมืองหลักของประเทศมายาวนานหลายสิบปี กับพรรคพันธมิตรกลางขวา Union of Democrats and Independents ได้ไป สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาเป็นอันดับสองนะครับ พรรค National Front ฝ่ายขวาจัดของนางมารีนเลเปนได้ไป สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนพรรคสังคมนิยมซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเดิมของประธานาธิบดีฟรองซัวโอลองพ่ายแพ้ยับเยินครับ ได้ไปเพียง เจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะเดียวกันโพลหลายสำนักชี้ครับว่าพรรคของมาคงและพันธมิตรอาจกวาดที่นั่งถึง สามในสี่ ครับ โดยจะได้ไป สามร้อยเก้าสิบ ถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง จากทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่ง หลังการเลือกตั้งรอบสองในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับนับตั้งแต่สมาชิกหัวอนุรักษ์ของอดีตประธานาธิบดีชาลส์เดอโกลกวาดที่นั่งมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามครับการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้ออกไปใช้สิทธิ์ต่ำที่สุด นับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเพียง สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ